ดูปลาหมึกผมนะ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินกินสตรีทฟู้ดลองกินอาหารแปลกๆที่เมืองซีอานประเทศจีน
ว่าหลายชิไทยกว่า
ตามไปดูกันว่าอาหารจีนที่นี่เนี่ยจะมีอะไรแปลกๆให้ผมได้ลองกินบ้าง
เหนียวมา <laughs> ดูนี่นะ เมื่อก่อนเขาจะใช้เงินแบบนี้กันนะ ทุเรียนไทยกว่า อ๋อเป็นทุเรียนไทยทุกคนนะ สวัสดีจากเมืองซีอานประเทศจีนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโซน downtown นะครับ และจะบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเดินกินสตรีทฟู้ดที่เมืองซีอานประเทศจีนทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยทุกคน ถนนคนเดินสตรีทฟู้ด downtown นะผมที่ซีอานนะ ของกินผมจะบอกว่าเยอะมากนะผมร้านค้าข้างทางเนี่ยนะ วันนี้ผมเจออะไรที่แบบแปลกๆ ไม่เคยลองไม่เคยกินเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้หมดเลยทุกคนมาดูว่า เราจะได้กินอะไรบ้างนะวันเนี้ย ผมเดินไปดูแต่ละร้านเลยนะ คือของแปลกมันเยอะจริงๆนะทุกคนนะ พาไปดูไป โอ้โห ผมพยายามเลือกลองไอ้อันที่แบบว่าเป็นของกินชิ้นเล็ก ๆ เหมือนของกินเล่นแบบนี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้ากินของแบบจานใหญ่ๆทีเดียวเนี่ย ผมจะกินได้นิดเดียวนะ กินได้ไม่เยอะทุกคน ต้องลองอันที่มันเล็กๆก่อน ขายหมวกนะเนี่ยทุกคน หมวกสวยๆเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องซื้อสักใบแล้วผมน่าซื้อมากเลยเนี่ย ใบละเท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่มีราคาติดด้วยนะทุกคนนะ โอ้โห นี่คือรถตุ๊กตุ๊กโดยสารนะทุกคน โคตรเจ๋งอะเป็นรถไฟฟ้าหมดเลยนะ เดินต่อเดินต่อ โอ้ ทุกคนนี่คือลูกอะไรอะเนี่ยเช什么
椒盐核桃。
อ๋อโจยังฟูโต多少多少
20块钱一斤。
โอเคโอเคตู้โอเค
20。
好的好的ลองทุกคน ผมอยากด้วย ไม่รู้ว่าลูกอะไร ผมไม่เคยกินนะ พี่เขาตักให้ผมเยอะเลย ทุกคนจะกินหมดได้ไงอะเนี่ย เป็นลูกอะไรไม่รู้นะทุกคนนะ ดู โอเคไอดีโอเคโอเค <laughs> โอเค โอ้เยอะเกิน โอเค多少多少
盆10块钱。
ตอนนี้ผมจะยืนกินตรงนี้แหละทุกคน และมีทรายติดออกมาด้วยนะ <laughs> แกะออกมาแล้วคือมีทรายด้วยเนี่ย อ๋อ เป็นลูกคล้ายๆแบบ ด้วยวอลนัทอะไรสักอย่างแล้วนะ อ๋อ好吃好吃เนี่ย มันคือเขาเรียกว่าวอลนัทใช่ป่ะ มันเป็นถั่วที่แบบว่ามีความมันๆนะทุกคนนะ โอเคอ่ะ โอ้โหทุกคนนี่ร้านนี้ขายอะไรนั่งใส่เนื้อกันนะ สุดยอดเลยทุกคน ร้านอาหารของกินเยอะมากนะ โอ้โห ดูร้านนี้ทุกคนที่ผมกินเมื่อวันก่อนนี่แบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน วางแบบใส่หม้อทุกหม้อคืออยู่บนไฟหมดเลยนะหม้อเยอะมากนะทุกคน นี่คืออะไรนะอ๋อ这是什么
桂花糕。
วาโก้ นี่คืออะไรไม่รู้นะผมดูแล้วมันเป็นเหมือนข้าวเหนียวนะคนนะ คล้ายๆข้าวเหนียวนะตัวเฉาตัวเฉา
一个3块5，10元3个。
อันหนึ่ง25ตัวอีกอีกอีกโอเค ลองหนึ่งอันทุกคนลองเยอะไม่ได้เดี๋ยวอิ่ม ใส่ ลงไปในจานน้ำจิ้มนะทุกคนนะมีน้ำจิ้มแล้วก็เหมือนจะมีซอสอันนี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วแล้วก็น้ำตาลทุกคนอีกโอเคโอเคเอาได้เอาได้เอาได้谢谢谢谢啊我没有微信我有阿里 Pay 阿里 Pay นี่ ผมได้ไปแล้วนะทุกคน 谢谢什么
桂花糕。
คุยควาโก เรียกว่าคุยควาโกนะครับทุกคน ผมไม่รู้อะไรนะ มาลองกันทุกคนคุยควาโคที่ประเทศจีนว่ารสชาติเป็นยังไงนะ กินยังไงอะไม่รู้อะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรทุกคนมาริม ผมว่ามันคือข้าวเหนียวนะทุกคนนะ ข้าวเหนียวทุกคน ไอตัวข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะ จืดๆไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะมันคล้ายเหนียวข้าวเหนียวหรือแป้งสักอย่างเนี่ย ซอสจะมีความหวานๆหน่อยทุกคน โอเค ผมเห็นแล้วก็ขายกันอยู่หลายที่ตรงเนี้ยนะก็อยากลองดูนะทุกคน เออใช่ ยิ่งกินยิ่งออกรสชาติข้าวเหนียวทุกคน <laughs> ดีแล้วที่เลือกไม้หนึ่งนะ เดี๋ยวกินไปเยอะไม่ได้ไม่ใช่อะไรมันจะอิ่มเอาทุกคน好吃啊吃谢谢谢谢你นี่คืออะไรไม่รู้อะนะ โอ้น้องก็ขับรถซิ่งสวยสุดยอดมาก <laughs> นี่คือลูกอะไรทุกคนนี่หัวครกเหรอ กินได้หรือเปล่าไม่รู้ลูกอะไรใครรู้จักช่วยบอกหน่อยทุกคน เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนสตรอเบอรี่กวนเหรอเป็นแผ่นเลยนะดูสุดยอดดีทุกคน ดูเนี่ย โอ้เป็นขนมนะดูน่าทานดีทุกคน ดูนี่ มีเยอะแยะเลยสตรอเบอรี่กวนอ่ะต้องลองสักอันแล้วเดี๋ยว ผมเจอแล้วทุกคนร้านนี้ขายอะไรอยากลองมากเลยทุกคน อ๋อสลามุอะลัยกุม นี่เฮามา <laughs> นี่คืออะไรทุกคนเนี่ยชื่อ什么ฮะ เหนียวโจอ๋อนี่คือเหนียวโจนะทุกคนนะ ดู ผมดูแล้วมันเหมือนคล้ายแมงกะพรุนเหนียวโจ โอเค <laughs> จะมี คล้ายๆแมงกะพรุนทุกคนนะแล้วก็ มีเส้นมีอะไรนะทุกคน
马来的。
泰国泰国我要我要我要 <laughs> ลองหน่อยทุกคน นี่ก็ต้มลงไปในหม้อนะทุกคนต้มไปในหม้อแล้วก็ใส่ถาดอย่างนั้นนะ โอ้ใส่อะไรหลายอย่างมาเลยไม่รู้นะทุกคนนะ แต่ว่ามัน ดูน่าลองมากเลยนะแต่ละอย่างมันดูแปลกๆทุกคน好吃吗好吃好吃 <laughs> 我要我要อย่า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 เอาเหมือนกันเลยทุกคนผมสั่งให้เป็น好的好的 <laughs> ใส่มาเลยโอเคเท่าไหร่ก็ได้ทุกคนใส่มาเลย เอาก็จุ่มลงไปในหม้อนะทุกคนนะ ลวกน้ำร้อนนะ อ๋อ 好的好的ใส่ไปเลยครับอะไรก็ได้กะใส่ไปเลย
你要在这儿吃还是带走？
ก็ถามว่าจะกินนี่หรือเอากลับทุกคนเราบอกว่ากินนี่เนี่ย <laughs> ใส่แล้วไม่รู้ใส่อะไรนะใส่ซอสอะไรเข้าไปเยอะแยะสมดเลยทุกคน นี่ โคตรอยากลองเลย โอ้ใส่น้ำตาลนะฮะ ใส่ผักทุกคน เจ๋งอ่ะ อ๋อให้ผมตั้งถาดเลยกะ ก็ให้ผมตั้งถาดเลยทุกคนนี่ใส่มานี่ ใส่มาแบบนี้ให้ผมแบบทั้งถาดเลยนะ ลองก็ได้วะ <laughs> ผมจะลองกินแล้วกันทุกคนคือตัวเองเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมดูแล้วมัน เหมือนคล้ายพวกแมงกะพรุนใช่ไหมเอ้ยมันคือนั้นหรือเปล่าสาหร่าย ผ้าร้ายผ้าคีริ้ววัวนะทุกคน ลองนะทุกคนนะ <laughs> นี่ ลอง
你那个图片发展脑。
ผมว่าน่าจะเป็น ผ้าขี้ริ้ววัวนะทุกคนนะ นี่ดู สำหรับผมไม่ก็เผ็ดเท่าไหร่นะ มีหลายรสชาติในถาดเดียวนะคน แต่อันนี้นี่คืออะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าเป็นแป้งหรือเปล่านะลอง เฮ้ยแต่ว่ากิน โอเคแต่ว่ากินอร่อยอยู่ แต่ผมชอบอันเนี้ย มันแบบกรึบกรึบหนึบหนึบมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยทุกคน
你好，给我来个大份的
ถ้าบีบมะนาวใส่เข้าไปเนี่ยน่าจะ เพิ่มความอร่อยได้กว่านี้ตอนนี้มันคือมีความ มันมีความกลมกล่อม เปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆนะครับรสชาติของมันนะ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ทุกคน หมดแล้วทุกคนผมกินหมดแล้ว 好吃好吃好吃ราคา12 12โอเค12หยวนนะทุกคน57 บาทนะทุกคนเชียร์ <laughs> ไปลองอันอื่นต่อทุกคนไปลองกินให้หมดเลยคืนนี้ นี่คืออะไรนี่ทุกคนนี่ แต่ละอย่างแปลกๆนั้นเลยเนื้อนะเลอ เนื้อเด็ดเดียวใช่ป่ะ <laughs> กะขายข้าวเหนียวนี่แล้วสลามอะลัยกุม ทุกคนดูนี่นี่คือรถตู้ตำรวจของประเทศจีนนะทุกคน โอ้โห ไซส์รถบัสเลยเนี่ยที่นั่งด้านในคือมีคันใหญ่มากเลยจับนักโทษได้ทีเดียวหลายคน <laughs> นี่ฮาว อ๋อเต้าหู้เต้าหู้โอเคโอเคเช่เช่ เป็นเต้าหู้ผมไม่เคยชอบกินเต้าหู้เท่าไหร่นี่คืออะไรทุกคน นี่ฮาว โอ้นี่คืออะไรเนี่ยทุกคน อ๋อหมาล่ามา หมาล่าหมาล่าทุกคนนี่คือหมาล่านะ ฮะ อีกตัวเฉา ไม่รู้ว่าพูดอะไรผมจัดเลยแล้วกันทุกคนโอเคอันนี้คือเป็นดอกบัวนะผมลองอันนี้ 这个อ๋อโอเคโอเค โอเคปึ๊บ这个หนึ่งละได้หนึ่งชิ้นแล้วทุกคน แล้วก็ ว่าอันนี้ที่ผมกินเมื่อกี้นะก็คือ ผ้าร้ายงัวทุกคนนะใส่ไปทุกคน这个一个ก็มีอะไรอีก นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรนะ โอ้น่าจะเนื้อไก่นะ มันดูน่ากินมากเลยนะคนแต่ละอย่างเนี่ยนะสามอันแล้วผมใส่ไปทุกคน มียันหน่อไม้อะทุกคน ผมว่าปีกไก่น่าจะลองสักอันนะ ปวดสักอันก็น่าจะอร่อยนะผมว่านะ อ่ะ5 อันทุกคน5 อัน5 อัน9 หยวนนะทุกคน42 บาท ผมก็จะกินที่ร้านของพี่เขานี่แหละ ลองทุกคน นี่จะเป็น ผ้าร้ายงัวนะผ้าคีรีงัว หนุบหนุบแบบกรึบกรึบทุกคนผ้าคีรีงัว ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ หมาล่าบ้านเขานะ นี่น่าจะเป็นหมาล่าไก่นะคน ใช้ได้ใช้ได้คนใช้ได้ นี่มันคือ ดอกบัวใช่ไหม คนจีนชอบใส่เนี่ยทำอาหารกัน ต่อด้วยปีกไก่นะครับ ปูอัด เช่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 สลามอะลัยกุม เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือเขาทำอะไรกันเนี่ยทำไมคนเยอะขนาดนี้ทุกคน โอ้นี่มีทั้งไกด์มีทั้งนักท่องเที่ยวเลยนะ คือที่บริเวณเนี้ยที่ซีอานเนี่ยนะ เราจะเห็นคนจีนเยอะมากซึ่งส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนั่นแหละมาจากเมืองอื่นๆแล้วก็มาเที่ยวที่เมืองนี้นะ เยอะจัดทุกคนโอ้โหผมเจอทุเรียนทุกคน โอ้จะไปถามดูว่าเป็นทุเรียนไทยหรือเปล่า
我现在已经说，我刚才讲是，你讲不是了吧？
你好，说说什么？ ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนไทยกัว เป็นทุเรียนไทยทุกคนนะ นี่พี่ก็บอกเป็นทุเรียนมาจากประเทศไทยนะ โอ้แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้สูงมากนะทุกคนนะผมว่า ทุเรียนไทยเนี่ยคงจะดังมากๆที่ประเทศจีนนะ <laughs> แต่ผมช่วงนี้ผมได้ข่าวว่าที่จีนเขาปลูกทุเรียนเองไม่รู้ว่าจริงหรือข่าวปลอมนะทุกคนนะ <laughs> ทุกคน ของเยอะมากทั้งของทั้งคนเลยนะ นี่ โอ้โหตรงนี้ทุกคนปลาหมึกผมว่าผมอยากจะลองสักอันหนึ่งอะทุกคนดูตัวใหญ่มากเลยนะพี่เขาถืออยู่นะ นี่เหมือนจะเป็น นี่น่าจะเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อแกะสักอย่างเนี่ยทุกคน นี่ฮาวสลามอะลัยกุม <laughs> 我要
要一个吗？
一个一个
要一个
一个ปลาหมึกสักตัวทุกคน ตัวใหญ่เลยนะ โอ้โหไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะแต่ว่าผมสั่งไปแล้วทุกคน
马来西亚
ไทยกัวไทยกัว
萨瓦迪卡。
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ไปดูตัวปลาหมึกเนี่ยทุกคนตัวมันใหญ่มากเลยนะ นี่คือเครื่องปรุงที่เขาใช้นะ มีทั้งพริกมีทั้งเครื่องเทศแล้วก็มีงาด้วยนะทุกคน แล้วก็มีจุ่มน้ำเผ็ดอันนี้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นเต้าหู้สีดำทอดนะทุกคน มีทั้งเครื่องอันนี้ด้วยเครื่องเคียงด้วย รอก่อนพี่เขากำลังทำให้เราอยู่ตอนนี้ ผมมาจาก เมืองภูเก็ต โยโยโย <laughs> ไงก็ถามว่าที่ไทยอ่ะ มีกระเทยหรือเปล่า มันเป็นกระแปลที่เขาแปลมาถามนะ ผมว่ามี <laughs> 中国有吗？ เนาะ <laughs> 没有没有啊没有没有 <laughs> ก็ถามผมว่าที่ไทยมีกระเทยไหมผมว่ามีแล้วผมก็ถามกลับไปว่าที่จีนมีหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีนะ <laughs> เชี่ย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 โอ้มาแล้วคนปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย95 บาท โอเค โอเค谢谢你<laughs> ได้แล้วคนดูปลาหมึกผมนะ มันตัวใหญ่มากเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่านะผมจะลองกินตรงนี้เลยแล้วกัน โอ้ร้อน 好吃好吃谢谢谢谢 <laughs> โอ้ ปลาคน <laughs> ตัวใหญ่เลยอ่ะปลาหมึกอ่ะ โอ้ ได้ลองแล้วผมได้ลองแล้วทุกคนวันนี้ โอ้โห ผมไปถามสูตรทำเครื่องปรุงดีกว่าเดี๋ยวจะทำขายที่ไทยบ้างนะ <laughs> น่าจะโอเคนะ อ่า อืม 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 อ่า อืมอืม อืมฮ่า ฮ่า ฮ่า จงกลัววัวหลายล่ะจงกลัววัวหลายล่ะ 你好，
哎，Hello，
你好吗？
啊，很好，很好。
<laughs> 我来自泰国，
来自泰国。
我来自泰国，泰国， <laughs> 你要吗？
哎，不要不要，谢谢。
<laughs> มานั่งข้างผมผมก็นึกว่ามาทำอะไรไงชวนกินซะเลยทุกคน เราก็ใจดีไง บายบาย ปากผมเลอะมากเลยตอนเนี้ยนะ <laughs> ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ายิ่งดึกแล้วคนยิ่งเยอะนะตอนนี้ฮะ โอ้โห คนจะเยอะไปไหน อย่างเต็มอ่ะเต็มทุกเส้นทางเลยโอ้โห สุดยอด โอ้โหดูตึกนี้ทุกคน ทรงอาคารสวยมากอ่ะ ด้านในเป็นร้านอาหารนะครับ จะกินอะไรต่อดีเดินหาต่อไปทุกคน ร้านนี้ขายดีเลยทำไมคนต่อแถวกันยาวเลยทุกคน ไปร้านอื่นดีกว่า ทุกร้านนี่ก็จะใส่หมวกแบบนี้เลยทุกคนนะ นี่ฮาว <laughs> หมาล่าหมาล่าทุกคน ซีอานเนี่ยเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากกว่า 3,100 ปีนะถ้าทุกคนเคยได้ยินราชวงศ์หมิงราชวงศ์ถังเนี่ยราชวงศ์ถังเนี่ยอันนี้ผมคุ้นมากพี่ว่าหลายคนน่าจะคุ้นเหมือนกันนะก็คืออยู่ที่นี่แหละครับทุกคนแต่ตอนนี้คืนนี้เรามาเดินกินก่อนทุกคน คนเยอะจัดอะ ตรงนั้นนะครับเราเดินมาถึง ก็จะเป็น หอระฆัง กับหอกลองนะครับทุกคน หอคอย นี่คือเงินของประเทศจีนสมัยก่อนนะทุกคน เมื่อก่อนเขาจะใช้เงินแบบนี้กันนะ นี่เวลาใช้ซื้อขายนี่คือเงินนะทุกคน โอ้ยอยากได้นี้ว่ะผมเคยเห็นในหนังจีนไงเขาขายเนี่ยกันนี่คือเงินอ่ะ เจอซุนหงอคงด้วยทุกคน <laughs> คุณป้านี่ขายอะไรเนี่ยทุกคน นี่ฮาวเชื่อ什么
夹包裹，
ลูกอะไรทุกคนเนี่ยมีใครรู้จักหรือเปล่า นี่คือต้นไม้เนี่ย
一块10块，2块15。
多少多少10หยวน เนี่ย ก็10หยวนแค่นี้โอเคโอเคลองแล้วกันนะคือผมเห็นมันแปลกดีผมไม่เคยลองอ่ะก็ กินแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะผมเดารสชาติไม่ถูกจริงๆว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงอ่ะเดี๋ยวจะลองดู ได้แล้วเดี๋ยวจะลองดูนะทุกคนเอ้ยจริงๆมันก็นิ่มๆนะผมว่ามันคล้ายๆอาวุธนะแต่ถ้าลูกอาวุธอ่ะมันจะใสๆแต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ใส่ให้ทุกคนลองนะ เดี๋ยวนะทุกคน รู้ไหมสรุปรสชาติมันเป็นยังไง นี่รสชาติมันลูกองุ่นชัดๆเลยทุกคนโอเคเนี่ย รสชาติมันลูกองุ่นชัดๆอ่ะแต่ว่าต้นมันนะทุกคน ต้นมันคือ เป็นแบบนี้ไงมันไม่ได้เป็นพวงเหมือนลูกองุ่นอ่ะแต่มันรสชาติเหมือนกันเลยวะ เช่เช่นี่เช่เช่นี่ แต่มันก็ไม่ได้ใสเหมือนลูกองุ่นนะแต่ว่ารสชาติมันเหมือนลูกองุ่นเลยอะทุกคนจริงๆ แต่ว่าแค่เนี้ย10หยวนผมมันน้อยไปนะ แต่สังเกตดูที่นี่เขาจอดรถกันตรงกลางถนนเลยนะ <laughs> ด้านข้างนี่คือจอดไม่ได้ต้องจอดกลางถนนอย่างเดียวนะทุกคน ร้านค้าที่โซนดาวเทาที่ซีอานเนี่ยนะผมสังเกตแล้วส่วนมากก็คือจะเป็น ร้านของคนมุสลิมหมดเลยก็คืออิสลามทานได้เดินสุ่มไปร้านไหนก็คือทานได้แทบหมดทุกร้านนะทุกคน เจอร้านขายทุเรียนด้านหลังอีกแล้ว สลามอะลัยกุมนี่ฮาวมา นี่ฮาววะอะลัยกุมสลาม <laughs> 我来自泰国
哦，是泰国的回族。
泰国泰国 <laughs> บายสลามอะลัยกุม <laughs> กะร้านนี้ขายอะไรทุกคนดูเงียบๆผมมาอุดหนุนหน่อย
来几个？
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
瓦莱克萨拉姆拉马塔拉巴拉卡，
<laughs>
来一个
这是什么？
玫瑰镜糕，西安的一种名小吃。
玫瑰进口
对，
啊，
西安的一种名小吃。
哦，有一个一个，
来一个吧，啊，来一个，好的。
哎，ลองหน่อยทุกคน
啊，马来西亚，
ไทกัว
泰国的穆斯林，
ไทกัวไทกัว ไทกัวมุสลิม อ๋อคืออะไรไม่รู้นะทุกคน อ๋อ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ใส่ไปในนี้ทุกคน เขาใส่เนี่ยนะไม่รู้ว่าเป็นซอสหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะทุกคน อ๋อจะลองหน่อยว่ามันกินยังไง ผมไม่รู้จักเลยทุกคน <laughs> อ๋อเสร็จแล้วออกมาเสร็จแล้ว คล้ายขนมครกเนี่ย คลุกเข้าไปในนี้ทุกคน ถั่ว ดูนี่นะ คน ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติยังไงจะลองแล้วกันนะ อ๋อบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม <laughs> เป็นแป้งนะคน แล้วก็ จุ่มกับน้ำตาลมีรสชาติถั่ว ตัวแป้งเนี่ยจะ จืดๆไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะทุกคนนะ มันไม่ได้มีรสชาติอะไรมากทุกคน แป้งแล้วก็หวาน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 ไอตัวเนี้ย ตัวซอสมันนิดนึงเนี่ยนะครับผมแต่ก็好吃好吃 <laughs> 你什么名字
老苏家的玫瑰镜糕。
พูดอะไรไม่รู้แล้ว
啊，
我的名字是哈菲斯
哈菲斯，
哈菲斯
哈菲斯，
2หยวนนะทุกคน谢谢你
不用谢。
谢谢你อัสสลามุอะลัยกุม
来个。
<laughs> ได้ลองของแปลกใหม่ทุกคนกะเขาโคตรน่ารักเลยอะ <laughs> ผมว่าผมเห็นอันนี้มาหลายครั้งแล้วผมอยากจะลองหน่อยทุกคนมันคืออะไรสลามุอะลัยกุม
我来一口嘛，三两么，三两一口，
ฮะ
三两么一口，
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์这是什么
尝一下，都是自己面做的。这是菠菜的菠菜。
菠菜的
哦，
ไม่รู้คืออะไรนะทุกคนอ๋ออ๋อ可以可以อ๋อ
啊，可以可以可以，都是清蒸的。
อ๋อเขาบอกว่าให้ลองได้ทุกคนผมจะลองจิ้มมาดูสักอันนะเป็นอันนี้นะ คืออะไรไม่รู้อะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม คืออะไรวะ คืออะไรวะ ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรอะ This spicy
哦，
我要我要
要。
ลองแล้วกัน yeah 可以可以ลองอันนี้แล้วกัน little little yeah 好的好的โอเคนี้ทุกคน ตัวเฉาตัวเฉา โอเค6หยวนทุกคนโอเคโอเค好的好的มันคืออะไรทุกคนอันนี้เนี่ยมีใครรู้จักไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ ผมบอกไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร มันเหนียวเหนียวอะ มีความเหนียวเหนียว เหมือนรู้สึกว่าขนมนี่จะมีขายที่ไทยด้วยนะ เหมือนผมจะเคยกินนะ แต่ที่ไทยมันเผ็ดเผ็ดแล้วก็อร่อยกว่านี้นะผมชอบแบบนั้นมากกว่านะ ไม่รู้ว่าคืออะไร โอเค ตอนนี้เดินชิมกันจนร้านเริ่มปิดไปหมดแล้วนะทุกคน <laughs> ร้านปิดไปเยอะแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมว่าผมรู้สึกเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะกับไอเนี้ย ตอนแรกมันก็เฉยๆไม่เท่าไหร่นะ มันเหมือนความเผ็ดมันมาทีหลังอ่ะ ผมจะมาปิดท้ายด้วย น้ำชาไข่มุกที่นี่ดีกว่าทุกคน ดูน่าทานดี ชาไข่มุกหนึ่งแก้วพี่ เจ้าจิกะ จิกะจิกะ
珍珠奶茶，都没到这。
วัน ได้แล้ว38 บาท <laughs> ได้แล้วโอ้มีการเขย่าด้วยนะครับคุณยาย โอ้ใส่ถุงอันนี้อ๋อเช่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  สดเจาะเลยละครับ นี่นะได้แล้วทุกคนได้แล้ว เช่เช่ ได้แล้วทุกคน เครื่องดื่มนะครับผม รู้สึกว่าไม่ทันไรเลยน้ำแข็งละลายไปแล้วเพราะว่าชามันออกมาร้อนๆไง ตอนนี้ผมก็จะเดินกลับที่พักแล้วนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะหวังว่าทุกคนจะสนุกและก็อิ่มไปกับผมสำหรับวันนี้นะ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครที่ดูอยู่ยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะคอมเมนต์อะไรก็ได้ดูจากจังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาก็ได้ทุกคนแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเชียร์เชียร์ หัวไหลล่ะ